สำหรับความพร้อมนะครับในการลงทัวร์นาเมนต์ลากูน่าภูเก็ตไตรกีฬานะครับในปีนี้นะครับวันที่ 20 พฤศจิกายนคืออยากจะบอกว่าเราก็ซ้อมมาเรื่อยๆตั้งแต่โควิดปีที่แล้วนะครับแล้วก็ได้มีโอกาสจริงๆบอกเลยว่าตั้งใจจะลงลากูน่าภูเก็ตไตรกีฬาเป็นครั้งแรกในชีวิตนะครับสำหรับเรื่องไตรกีฬาเพิ่งมาเล่นจริงๆแล้วก็เพิ่งว่ายน้ำเป็นเมื่อกรกฎา เนี่ยปีที่แล้วแล้วพอดีมันมีเรื่องของโควิดก็เลยต้องเลื่อนการจัดออกไปก็จนมาถึงปีนี้ นะครับอยากจะบอกว่าตั้งใจมากๆแล้วก็จริงๆอยากจะหาประสบการณ์ไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ลากูน่าภูเก็ตไตรกีฬาเนี่ยเป็นรายการที่เก่าแก่นะครับแล้วก็มีเสน่ห์นะครับ นักไตรกีฬานะครับจากทั่วโลกเนี่ยจะต้องมาที่นี่นะครับไม่ใช่แค่มาแข่งขันอย่างเดียวมันเรื่องของความสวยงามนะครับของจังหวัดภูเก็ตนะครับเรื่องของทะเลหาดทรายสายลมบรรยากาศอาหารผู้คนผมว่ามันครบมาแล้วคุณได้ทำทุกอย่างในชีวิตครบแล้วมันเป็นพาราไดซ์จริงๆนะครับเป็นดินแดนสวรรค์เป็นเกาะ
ใช่ ใช่
วิเศษอ่ะคืออย่างที่บอกคือผมดีใจกับตัวเองว่าโดยปกติแล้วเนี่ยเราจะวิ่งลากูน่าภูเก็ตมาราธอนอยู่ทุกปีปีนี้เนี่ยคือจะได้กลับไปภูเก็ตแน่นอนเหมือนงานประจำปีของชีวิตนะครับปีหนึ่ง2ครั้งก็มิถุนาจะเป็นมาราธอนลากูน่าภูเก็ตมาราธอนแล้วก็พฤศจิกาก็จะเป็นลากูน่าภูเก็ตไตรกีฬา นะครับยังไงฝากเชียร์เราสองคนกับทีมเราด้วย นะครับแล้วก็ พี่บัวขาวบัญชาเมฆ
ใช่อีกคนนึงครับ
นะครับตอนเขาวิ่งก็อย่าไปทักอะไรเขาเยอะนะครับ เผื่อเขาจะโมโหผมช่วยอะไรคุณไม่ได้นะ
<laughs>
คือจริงๆผมเป็น challenge ตัวเองคือเราได้ concentrate กับตัวเองในสิ่งที่เราทำไตรกีฬาไม่ใช่ว่าเรามุ่งหวังว่าทำอันนี้ผ่านเพื่อจะไปทำอันนี้นี่คือเราต้องทำทีละอย่าง เราต้องอยู่กับตัวเราเองกับสิ่งนั้นๆที่เราทำทีละอย่างว่ายน้ำให้เสร็จคุณเข้า transition คุณมีเวลาตัวเตรียมตัวกับตัวเองพอออกไปแล้วคุณจะกลับเข้ามาไม่ได้แล้วแล้วคุณออกไปปั่นคุณไปปั่นอีกเสร็จ50โลแล้วคุณลงมาคุณต้องเปลี่ยนแล้วคุณไปวิ่งอีก12โลซึ่งลากูน่าจะมีเสน่ห์มากคือมันจะเป็นเขา มันจะไม่ได้ทางแฟลตๆเหมือนที่เราเคยทำเราก็ต้องซ้อมอีกอย่างหนึ่งอีกแบบหนึ่งอย่างว่ายน้ำเนี่ย คุณก็จะเป็นแบบเหมือนแบบ adventure มาก คือต้องไปว่ายน้ำแบบ1,300
อืม
เมตรนะครับใน1,200 เมตรในทะเล แล้วคุณต้องขึ้นมาฝั่ง แล้วคุณต้องว่ายน้ำในบึงอีก 600 เมตร
มันก็จะแตกต่างกัน
มันจะแตกต่างครับระหว่างน้ำทะเลกับน้ำบึง
อ่า
มันจะแตกต่างกันเลยวิธีการกับ feeling นะครับ สิ่งสำคัญคือ
ใช่
ผมว่ามันเหมือนเรากำลังได้challenge ตัวเองในหลาย ๆ อย่าง สิ่งสำคัญคือก็ ต้องกินนอนแล้วก็ซ้อมให้ถึงทุกอย่างจะสนุกชีวิตมาก ๆ แล้วก็ตัวผมเองเนี่ย ปีหน้าฉลองวัย50 50 ปีละ
แซยิด
อายุมัน 60ไอ้บ้า
เอาเหรอ
<laughs> ก็อยากจะทำอะไรที่เราอยากได้ทำจริง ๆ แล้วอย่างที่บอกคือผมมีลูกผมก็จะทำให้ลูกดูว่าเฮ้ยบางอย่างเราบอกว่าเราทำไม่ได้เดี๋ยวค่อยทำเดี๋ยวค่อยทำมันไม่ใช่คำตอบของชีวิต คือถ้าคุณตั้งใจคุณทำเลยนะถ้าวันนี้คุณมีอะไรผิดพลาดแล้วคุณทำไม่ได้ ปีหน้าคุณก็ทำใหม่
แก้ไขอ่า
นะครับเพราะสิ่งสำคัญคือคุณมีโอกาสได้แก้ไขนะครับตลอดเวลาอย่างการว่ายน้ำเองผมก็ใส่ red tube นะครับมีอะไรมา emergency อะไรผมก็ดึง แต่เราก็ต้องแบบ cut off จากการแข่งขัน ซึ่ง เรา cut off แล้วปีหน้าเราก็มาใหม่ได้ คือทุกอย่างเนี่ยเอาเป็นเรียกว่าการ safe เหมือน safety first นะครับมันจะต้องปลอดภัยนะครับ สิ่งสำคัญอย่างที่บอกคือคุณต้องซ้อมให้ถึง แล้วมันจะสนุกมากๆจริงๆ
มีอะไรเสริมตรงไหนบ้างเอ่ย
ซ้อมยังไงไปถึงไหนแล้ว
อะไรนะฮะ อ๋อก็ตอนนี้ก็ซ้อมอยู่ตลอดครับทีมเราก็พี่เต๋าก็งานเยอะผมก็
<laughs> ครับ ครับ
งานเยอะก็เราก็พยายามคุยกันว่าจะมีเวลาซ้อมกันวันไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ยส่วนมากก็เราก็นัดกันว่ายน้ำวีคหนึ่งนัดกันว่ายน้ำครั้งหนึ่งปั่นจักรยานนักครั้งหนึ่งอะไรส่วนวิ่งก็ต่างคนต่างทำได้อยู่แล้วอะไรเงี้ยฮะ
ครับ
ก็ฟิตซ้อมพอสมควรแล้วก็พร้อมกับงานลากูน่าภูเก็ตแน่นอนครับ
แน่นอนครับเจอพวกเราแน่ ฝากเชียร์ทีมเราด้วยนะครับ